สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของมอนอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้อ่าได้เป็นว่าเราอ่ะจะมาพูดถึงเรื่องไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรกันแต่ก็มีคนรับชมกับเรานะฮะนู่นไก่จะถ่ายให้ดูเลยนะฮะนี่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  เป็นแบบ signature signature อะเนาะก็เอาเป็นว่าแป๊บหนึ่งไปเก็บบักลำไยมากินก่อนนะฮะนั่งเดินนี้เลย ก็นี่เลยต้นบักลำไยที่เราปีนถ่ายคลิปตลอดเวลา อุ๊ยทำไมสวยจังวีหน่วยบักใหญ่เลยโอเคฮะวันนี้เราอ่ะจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับนิยายแชทกับนิยายบรรยายต่างกันยังไงและก็เขียนยังไงกันนะฮะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมถ้าเป็นแบบนิยายแชทอ่ะเริ่มแรกของเราคือต้องมีตัวละครครบเลยอ่ะอย่างน้อยอ่ะเราต้องเขียนตัวละครไว้นะฮะเพราะว่านิยายแชทน่ะมันจะไม่บรรยายมากเท่ากับนิยายบรรยายถ้าเป็นนิยายบรรยายอ่ะตัวละครมันจะเพิ่มเพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ก็พอได้แล้วเราก็เขียนแบบมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆได้เป็นแบบนิยายบรรยายแต่ถ้าเป็นนิยายแชทอ่ะก็เหมือนเราแอบไปดูแชทเขาอะอะไรประมาณนี้แต่มันจะไม่บรรยายมากเท่ากับแชทนะฮะเออแต่มันจะไม่บรรยายมากเท่ากับนิยายบรรยายนะฮะก็ประมาณนั้นแหละนะเรามาเดินนี้แล้วก็แสงแบบทีนี้แสงแล้วก็ฮ้อนกันแบบทีนี้เออก็จะเป็นประมาณโอ้ยแสงเอาโถแล้วเราเหยียบมาเข้าร่มก่อนโอเคอะมาคุยกันแบบนี้แหละก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะนั่นแหละนิยายแชทกับนิยายบรรยายก็ต่างกันประมาณนี้แหละแต่ถ้าให้จะเรียกว่าเขียนยากที่สุดระหว่างนิยายแชทกับนิยายบรรยายอันไหนเขียนยากกว่ากันหรอสำหรับม่อนนะมันยากทั้งสองเพราะว่าหนึ่งเลยถ้าคนเขียนนิยายบรรยายมาเขียนนิยายแชทจะรู้สึกว่าท้อมากเพราะว่าหนึ่ง bubble ตัวหนังสือในหนึ่ง bubble นั้นจะเรียกว่าหนึ่ง bubble แค่นั้นแหละแล้วมันก็จะเขียนแบบจนท้อกว่าจะเขียนได้ก็คือขี้เกียจเขียนนะฮะแต่ถ้าเป็นบรรยายอ่ะมันจะเขียนได้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะมันจะพิมพ์ไปเรื่อยๆได้แล้วมันรู้สึกว่าเออมันได้คำเยอะกว่านิยายแชทนะฮะเพราะว่านิยายแชทกว่าจะเขียนได้แล้วเราทั้งกดเหมือนเรากดส่งกดส่งอ่ะแล้วมันรู้สึกว่ามันขี้เกียจมากแต่สำหรับใครที่พูดนะแต่ลำไยเรากินหนึ่งหน่วยก่อนอุ้ยหน่วยบักใหญ่เลยอะหวานด้วยได้กินผลมันแล้วอู้ Amazing จริงกับเบลล่าพาวบักลำไยโอ้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะฮะโอเคเราอืมมีแค่นี้แหละส่วนใหญ่ก็มันก็จะเป็นแบบนั่นแหละที่ตัวละครอาจจะต้องมาก่อนเพราะว่ามันมีหลายตัวละครให้ได้ชมได้เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นบรรยายอ่ะเราจะไม่ต้องใส่ตัวละครก็ได้เพราะว่ามันมันเป็นบรรยายที่ ไม่ได้กิน ฮ่า ไม่ได้กิน มัวแต่พูดไม่ได้กินเลย ชิบหายเอ้ยอืมหวานดีนะฮะไก่ด้วยแล้วมันก็จะมาขันตรงนี้แล้วมันก็จะมาขันตรงนี้ อืม โอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็น้อยไหมอะน้อยมากก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้มันก็จะมาพูดถึงความแตกต่างระหว่างนิยายแชทกับนิยายบรรยายอันไหนเขียนยากเขียนง่ายที่สุดก็จะเป็นประมาณนี้แล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้มันก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่อีกสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมบายฮะ